มานี่มา ค่อยๆกินทีละอัน ไปไหนมา ฮะ เราไปไหนมา โอ้ยไหนก็ อร่อยป่ะ ไปเที่ยวมาเหรอหรือไปนอนมา เราไปนอนมาเหรอหรอก ไปนอนที่ไหนมา
มา
ต้องลงไป ขึ้นมาข้างบนเอง เอาละเอาละเอาละ เนี่ย
อือหือ
อร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าไม่เอาเก้าอี้มาด้วย เวลาเก้าอี้มา
กินสบายเลย ไปไหนมา
อย่าให้หมดนะ
ฮะ เราไปไหนมาลูก
หมดกล้วย 3-4 ลูกนะ
อืม เข้าไปร้อย ร้อยกล้วยก็ต้นตาล
เหรอ อ๋อเที่ยวแขวนมาต้นตาลนะ
นั่นแหละ
ทั้งลิงทั้งกระรอกกินหมดละ
ทั้งลิงทั้งกระรอก เดี๋ยวอันนี้ลืมแกแล้วเดี๋ยวตัดไว้หอยเลย
ป้อนเนี่ยพ่อป้อนวะ
ไม่ยอมให้ป้อน
ป้อนวะ
หยิบออกอย่างเดียวเลย ป้อนไม่ทัน ยังไงไปไหนมาลูกอร่อยเปล่า แล้วก็ ลูกชาย แก้วหัวแหวน ไม่รู้วันไหนก็โยมเลย
แค่นี้แหละ
อืม
โอ้
เขาอร่อย
กินแบบแซ่บๆนะโยม
นี่พ่อบอยต้องมานั่งตรงนี้นี่
ข้าวอร่อยถั่ว
มาตรงนี้นี่จะได้เห็นอาจารย์เห็นทั้งไอ้จ๋อ
เห็นอาจารย์
ในนี่ยังไงเนี่ย
นะอร่อยป่ะ
อร่อยแล้วกัดคอเลยลูก
เมื่อฟังเหมือนเขาฟังรู้เรื่องเนาะ
พักให้4 นาทีแล้วก็ปิดแล้วก็กด
เปิดในท้องนาที
นะก็ นั่งชมวิวโยมนะนั่งชมวิว อันนี้อ่ะแก่แล้วอ่ะ ค่อยๆกินทีลูกค่อยๆกิน ค่อยกินนะ หน้าลูบหัวนะโยมเนาะ น่าเอามาอุ้มแบบนั่งตักแล้วก็ป้อนเนาะ <laughs> ว่าต้องทำได้อย่างนั้นเนาะจะดีมากๆเลยนะแบบอุ้มมาแล้วก็มานั่งบนตักเงี้ยนะโอเคไหมจ๋อมาขึ้นมานั่งนี่แล้ว
สบายเนาะ
อาจารย์ลองเอามือล้วงไข่ด้วยนะไข่
บอกกินเองไม่ได้นี่
อืม
พ่ออย่าให้หนูเยอะพ่อ
นี่มือยังมีแล้วนะยังจับได้อีก <laughs> โอ้โห
พ่ออย่าให้หนูเยอะหนูเริ่มอิ่มแล้วนะพ่อ
อืมแล้วก็ยิ้มหมดแล้วเนี่ย
พอจ๋อเริ่มอิ่มแล้วก็จะยิ้มหวานให้นะคุณโยมนะ ยิ้มขอบคุณใช่ไหมจ๋อ
ลองดูนะ
ไอ้มองไอ้
ไป
ไอ้เฮง
นี่แหละอยู่กับพ่อไป
แล้วก็กินสบายๆ คือถ้าให้คุณโยม
นี่ฮะ
เฮง
ไอ้เฮงเรียกเองไปนู่นแล้ว
เฮงเฮง
มันจะพานคนด้วยนะเองเนี่ย
นี่
เมื่อเช้าโดนหลวงตาแกล้ง
นะ
ครับ เอามาให้แยงหู
เอาไม้แหย่หู
เฮง เอาดิ เฮงไปดิ
จะใครหายเหรอ
อืม
ไป
กลับไปดิ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีหมามีอะไรคุณโยมเขาจะระแวงแล้วก็อาจจะ ทำร้ายพระได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีสุนัขอะไรเราต้องไล่ออกไปนะ อินทภพสุขมานะโยมเอ้ย ไม่ได้เลยขานั้นนะ เห็นลิงไม่ได้เลยเห็นจ๋อไม่ได้เลย
คิดว่าของเล่นนะเห็นเป็นแพะก็วิ่งไล่ตูด
มองหา
ไปแล้ว
มา
อันนี้มันแข็งว่ะ ทำไม เริ่มอิ่มแล้วเหรอ นึกว่าเริ่มอิ่มแล้ว
ผมเก็บไปถุงหนึ่งที่อาจารย์เอาไว้ข้างนอกน่ะถั่ว
อร่อยไหมลูก โอ้กินอร่อยเว้ย
โอ้โหลืมเลยสี
แล้วก็กด ถ่ายไหม ดูด้วยนะว่ากดถ่ายไหมมันจะ